สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นี่คือรายการธรรมะรับอรุณ ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์ อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก มาพบปะพูดคุยก็เพื่อที่จะ นำคำสอนที่มันดีดี ที่มันบริสุทธิ์บริสุทธิ์ ที่มันเป็นไปเพื่อความรู้อย่างยิ่ง ที่เมื่อเราถ้าทำให้ได้ถึงความรู้นั้นแล้ว ความบริสุทธิ์ความดีก็จะเกิดขึ้นในใจของเราได้ โดยในการทำการปฏิบัติในธรรมฟัง เราสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้แน่นอน ธรรมะทุกข้อทุกหมวด ออกจากใจของพระพุทธเจ้า ออกมาแล้ว ผ่านกระบวนการความคิด ผ่านการกำหนดบทพยัญชนะ ผ่านหลืบสมองผ่านมาทางหลอดเสียงมีการสั่นสะเทือนผ่านมาทางโมเลกุลของอากาศและกระทบหูสาวกต่างๆเขาจำข้อความเหล่านี้เอาไว้ ผ่านมาทางปากกาจดลงไปในหนังสือส่งต่อมาเป็นหลายๆพันกิโลเมตรส่งต่อมาเป็นหลายๆพันปี จนมาถึงเรา เราได้ฟังคำสอน ได้รู้ได้เห็นได้ปฏิบัติตามเนี่ยมันดีตรงนี้ท่านฟัง ของดีเขารักษากันเอาไว้แล้วมันจึงเป็นพันๆปีล่วงมาเนี่ยเพราะมันดีจริงๆเรามาทำความดีตรงนี้ให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ถึงความดีของมัน ทีนี้ถ้าบอกว่าเราไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ถูก ไอ้ความที่เข้าใจไม่ถูก หรือว่าใช้ความดีตรงนี้ในการไปทิ่มแทงคนอื่น อันนี้มันจะเป็นงูพิษ เราก็จึงจะต้องระวังพิษหรือความเมาเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นจากตรงนี้ได้ ความเมามันก็จะเกิดจากการที่เราไปยึดถือนั่นเอง แต่ความยึดถือไปติดกับอะไรมันไม่ดีทั้งสิ้น แต่สิ่งนั้นดี แต่ให้ถ้าความยึดถือไปติดกับสิ่งดีๆไอ้ความยึดถือมันก็ทำให้สิ่งดีๆนั้นน่ะเอามาใช้ในทางไม่ดีได้ แต่สิ่งที่ดีๆที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้สามารถจะลอกความยึดถือออกได้มันจึงดีตรงนี้แต่ถ้าเราไปใช้ตรงด้านความดีของเขาความยึดถือก็จะค่อยลอกไปลอกไป อย่างนี้มันถึงจะใช้ถูกอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าใช้ในลักษณะที่ไม่เป็นงูพิษ เพราะฉะนั้นในวันจันทร์ในของทุกๆสัปดาห์ ข้าพเจ้ามาในที่นี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของปริยัติที่ไม่เป็นงูพิษ หมวดหมู่ธรรมะอะไรก็ตามที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้เป็นข้อเป็นข้อเนี่ย จัดรวมเรียบเรียงเอาไว้ นะเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายจำได้ดีก็จะเอามาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังฟัง ในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นประโยชน์สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และแน่นอนว่าเวลาที่เราศึกษาคำสอนในท่านฟัง การอธิบายของข้าพเจ้านะการอธิบายของข้าพเจ้าก็ตามความรู้ความสามารถที่ตัวข้าพเจ้ามี แต่ท่านผู้ฟังเองเนี่ยเมื่อได้ฟังข้อมูลอะไรต่างๆแล้วสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจอย่างไรเอ้าเรากลับไปที่ตัวแม่บทซะก่อน แต่ตัวแม่บทเดิมว่า บทพยัญชนะที่พระเจ้าตรัสเอาไว้นั้นเป็นอย่างไรแต่ทำความเข้าใจตรงนั้นให้ดีแต่ว่ายังไม่เข้าใจหรือเข้าใจยังไม่แจ่มแจ้งต้องการทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งต้องการทำความเข้าใจให้มากขึ้น เราก็สามารถ เขียนจดหมายมาถามได้ โดยท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดต่อกับทางรายการธรรมะรับอรุณได้ นะโดยผ่านทางจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรจะส่งกันมาได้ที่ วัดป่าดอนหายโศก เลขที่1หมู่8ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ก็41130หรือว่าถ้าสะดวกทางเว็บไซต์ก็ไปที่ puredhamma.com puredhamma.com อาจจะเป็นเรื่องราวอื่นๆก็ได้นะอาจจะไม่ใช่คำถามเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านผู้ฟังต้องการจะแบ่งปันต้องการจะสื่อสารกับทางรายการแล้วก็สามารถส่งกันมาได้ หมวดธรรมะที่เราจะพูดถึงในวันนี้ท่านผู้ฟังเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย นะที่ใกล้ตัวนั้นเป็นความหมายตรงตัวเป๊ะๆเลย นะคำว่าใกล้เป็นคำแปล นะของคำว่าอุบาสกนั่นเอง นะอุบาสกหรืออุบาสิกาเนี่ย แปลออกมานะแปลออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาหมายถึงว่าผู้อยู่ใกล้ นะใกล้ตัวมากๆท่านฟัง นะก็จึงจะพูดถึงเรื่องว่าคุณธรรมอะไร นะที่จะทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นอุบาสกหรือว่าเป็นอุบาสิกา นะอุบาสกอุบาสิกาจะต้องมีคุณธรรมอะไรบ้าง นะอุบาสกอุบาสิกาก่อนคำสองคำนี้ นะก็คือเป็นสำหรับผู้ชายเขาก็เรียกว่าอุบาสก สำหรับผู้หญิงเขาก็เรียกว่าอุบาสิกาแต่คำว่าอุบาสกนี้แปลว่าผู้อยู่ใกล้ ในที่นี้ก็คือหมายถึงอยู่ใกล้พระรัตนตรัย แต่ผู้หญิงก็ใช้คำว่าอุบาสิกาแต่ก็มีคุณสมบัติอย่างเดียวกันเป็นผู้อยู่ใกล้พระรัตนตรัย ซึ่งคำว่าผู้อยู่ใกล้นี้นะก็ต้องมีคุณสมบัติบางประการนะเพราะฉะนั้นบางคนใกล้ก็มีบางคนไกลก็มีนะซึ่งการที่บ้านคุณอาจจะอยู่ใกล้วัด บ้านคุณอาจจะอยู่ไกลวัดความใกล้วัดความไกลวัดนี่ไม่ได้เป็นเครื่องวัดว่าคุณอยู่ใกล้พระรัตนตรัยหรือไม่ นะคุณธรรม5อย่างนี้ต่างหาก ที่จะเป็นเครื่องวัดว่าเอ๊ะเราอยู่ใกล้พระรัตนตรัยหรือว่าเราอยู่ไกลจากพระรัตนตรัย ก็มีทั้งหมด5ข้อด้วยกัน นะข้อแรกก็คือเป็นผู้ที่มีศรัทธา นะข้อที่2เป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ข้อที่3เป็นผู้ที่ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าวแต่ว่าเชื่อเรื่องกรรม ข้อที่4ไม่แสวงหาเขตบุญภายนอกคำสอนของพุทธะ แล้วข้อที่5ก็คือบำเพ็ญบุญแต่ในคำสอนของพุทธะ นะมี5ข้อตรงนี้ เราไล่ไปทีละข้อทำฝังทำความเข้าใจว่าเอ๊ะเราเนี่ย ที่ระบุในทะเบียนบ้านว่าคุณเป็นคนพุทธ พุทธศาสนิกชนนับถือศาสนาพุทธเป็นอุบาสกหรือเป็นอุบาสิกาที่ใกล้หรือเปล่าใกล้ระดับไหน อันดับแรกคือศรัทธา คำว่าศรัทธาในที่นี้คือมีความมั่นใจ นะมั่นใจในอะไร คือมั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีแขนเหมือนกันมีขาเหมือนกันยืนอยู่บนดินเหมือนกันมีใจมีกายเหมือนกันเฮ้ยเขาตรัสรู้ได้ฮะ ใช้ความเพียรความพยายามของมนุษย์นี่แหละใช้ความเพียรความพยายามของบุคคลนี่แหละเฮ้ยเขาสามารถตรัสรู้ได้อันนี้เราต้องมีความมั่นใจก่อนว่ามีคนที่ทำได้ คือเราทำได้หรือไม่ได้นี้ยกไว้ก่อนนะแต่ว่ามีความมั่นใจว่ามีคนที่ทำได้ นะซึ่งตรงนี้หมายความว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีพระเจ้าบันดาลมีเทพบันดาลหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาเนรมิตให้บุคคลถึงจะตรัสรู้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ หรือว่ามีความสุขได้ นะไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นบันดาล แต่ว่าเป็นเรื่องที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเขาทำเป็นตัวอย่างได้มาแล้ว นี่คือความศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่คือข้อที่1ศรัทธาตรงนี้นะก็มีต่อไปด้วยนะท่านฟังว่า มีมากหรือมีน้อย คนที่มีศรัทธามาก นะก็ชื่อว่าอยู่ใกล้พระรัตนตรัยมากขึ้น คนที่มีศรัทธาน้อยนะศรัทธาน้อยก็ศรัทธาหัวเต่าก็ มีบ้างบางเวลาปลุกปลุกโผล่โผล่เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีมีความเคลือบแคลงมีความสงสัยบ้างบางทีก็เชื่อบ้างบางทีก็จุดนี้ยังไม่เชื่อสงสัยอยู่จุดนั้นเชื่อได้ลงใจได้เป็นอย่างนี้ก็มีลักษณะของศรัทธาหัวเต่า เพราะฉะนั้นศรัทธาในเรื่องของการตรัสรู้ของพระเจ้า เราพิจารณาดู นะว่าคุณสมบัติของคนที่ก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย มีศรัทธามากหรือน้อย นะศรัทธาที่แบบระดับมากเลย นะจะเป็นเครื่องวัดศรัทธาเลยว่า คุณมีศรัทธาที่ได้ขั้นนะคุณมีศรัทธาที่ถึงระดับหนึ่ง นั่นก็คือศรัทธาของบุคคลที่เป็นโสดาบัน นะคือบุคคลที่เป็นโสดาบันเนี่ยจะมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชนิดที่ว่าอย่างลงมั่นชนิดที่เรียกว่าไม่หวั่นไหว นะไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนอย่างลงมั่น และนี่เป็นเครื่องวัดระดับของศรัทธาว่าถึงระดับที่ใช้ได้ทีเดียว ถึงระดับที่ใช้ได้นั้นก็คือเข้าข่ายของความเป็นโสดาบัน และนี่ก็เรียกว่าเป็นศรัทธา และศรัทธาในข้อสอนที่พูดเมื่อสักครู่นั่นคือเรื่องของพระธรรม นะพระธรรมเนี่ยก็คือเป็นองค์ความรู้อย่างหนึ่ง เป็นข้อมูลที่พุทธะสอนไว้ นะเป็นความรู้เป็นการปฏิบัติเป็นข้อมูลเป็นกระบวนการวิธีการปฏิบัติที่ใครสักคนใดคนหนึ่งถ้าเอามาทำแล้วก็จะพ้นทุกข์ได้ก็จะตรัสรู้ได้ก็จะถึงความสุขได้ นะซึ่งใครเป็นคนทำไว้ก่อน นะก็พระพุทธเจ้านะกลับมาข้อที่1ที่ว่าพุทธะนี่แหละ ทำการตรัสรู้ให้แจ้งเองได้แล้ว นะใช้อะไรทำใช้ข้อที่2นี่นะคือธรรมะเนี่ย ใช้ธรรมะนี่แหละ เป็นข้อมูลในการทำเป็นวิธีการในการทำเป็นข้อมูลในการปฏิบัติวิธีการปฏิบัตินะคือตัวเองทำได้เองด้วย แล้วก็ยังมีข้อมูลที่บ่งบอกเอาไว้เหมือนกับแผนที่ทางเดินทางว่าเฮ้ยไปทางนี้ นะมันถึงจะถูก นะซึ่งตรงนี้ก็คือธรรมะนั่นเอง แต่ก็ต้องมีความมั่นใจด้วยว่า ข้อมูลคำสอนต่างๆที่บอกไว้สอนไว้จะสามารถที่จะทำความพ้นทุกข์ให้ได้ สามารถที่จะแก้ปัญหาที่อยู่ในชีวิตของเราได้ สามารถที่จะทำความสุขนะที่เป็นเกษมนะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ นั่นคือศรัทธาในข้อที่2นะนอกจากนี้นะคือไม่ใช่ว่าตัวบุคคลนั้นคนเดียวทำเองได้คนเดียว นะแล้วอาจจะฟลุกๆได้ แต่ว่าคนอื่นๆเขาก็ทำได้เหมือนกัน ใครสักคนใดคนหนึ่งนายกนายขอ นายดำนายแดง ถ้าเขาเอาองค์ความรู้นี้นะคือเอาข้อ2เนี่ยไปทำไปปฏิบัติไปใช้งานเขาก็จะต้องหลุดพ้นได้เหมือนกัน นะคือไม่ใช่ทำได้คนเดียวแต่มีหมู่กลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นเครื่องยืนยันในการตรัสรู้ตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันในความรู้ตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าถ้าเราทำถ้าเราปฏิบัติก็สามารถทำได้เหมือนกัน นั่นคือความศรัทธาในสงฆ์นั่นเอง นะสงฆ์จริงๆเนี่ยท่านฟังแปลว่าหมู่ นะแปลว่าหมู่ สงฆ์สาวกก็คือหมู่แห่งผู้ฟังคำสอน นะสาวกก็คือผู้ฟัง นะผู้ฟังอะไรก็คำสอนคำสอนของใครคำสอนของพุทธะนั่นเอง เขาจึงเรียกว่าภควโตสาวกสังโฆ นะภควโตก็คือพระผู้มีพระภาค สาวกก็คือผู้ฟังคำสอนของพระผู้มีพระภาค นะสังโฆก็คือหมู่กลุ่ม นะหมู่กลุ่มไม่ใช่คนเดียวนะท่านฟังต้องมีหลายคน นะเพราะว่ามันจะไม่ใช่ว่าฟลุกๆแล้วก็ทำได้ขึ้นมานะครั้งแรกก็มีท่านอัญญาโกณฑัญญะ จากนั้นก็มีเพิ่มเป็น ภิกษุทั้ง5แล้วก็เป็นหมู่แห่งผู้ฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่สามารถปฏิบัติธรรมะได้ที่สามารถทำความพ้นทุกข์ได้ แต่เรามีความมั่นใจตรงนี้ เรามีศรัทธาตรงนี้ นี่แหละจะเป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งของความเป็นอุบาสกอุบาสิกานั่นคือผู้ที่อยู่ใกล้ อยู่ใกล้พระรัตนตรัย คนที่อยู่ใกล้พระรัตนตรัยท่านผู้ฟัง จะเป็นบุคคลที่มีที่เกาะ มีที่จับมีที่พึ่ง แต่ที่เกาะที่จับที่พึ่งนั้นเกาะอะไรพึ่งจากอะไรในปัญหาอะไร ในปัญหามันก็มีเรื่องของความโกรธเกลียดเคียดแค้น เรื่องตัณหาราคะ ที่มันมาทางผัสสะนี่แหละ แต่มาทางผัสสะมากระทบ ถ้าเรามีศรัทธามีความมั่นใจ จับเกาะที่พึ่งนี้เอาไว้ แต่สิ่งที่เราจะหวังได้ก็คือข้อที่2ตรงนี้คือเราจะเป็นผู้ที่มีศีล แต่เพราะฉะนั้นศีลนี่แหละจึงเป็นตัววัดอีกข้อที่2ถึงความเป็นอุบาสกหรืออุบาสิกา แต่คือถ้าเผื่อว่าไม่มีศีลแต่แสดงว่าคุณไม่ได้มั่นใจในคำสอนนะ ไม่ได้มั่นใจในเรื่องของการปฏิบัติไม่ได้มีความมั่นใจว่าทำแล้วมันจะดี แต่ถ้าผมว่าเรามีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเอ้ยนี่สิ่งดีนะเราก็เลยเอามาทำ แต่ทำอะไรก็เรื่องของศีลนี่แหละ นะการที่เอามาทำการที่เอามาใช้การที่เรารักษาตรงนี้ไม่ได้ นะให้มันเป็นสิ่งที่ว่าเป็นปกติขึ้นมา แสดงว่าคุณมีความมั่นใจระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความมั่นใจในข้อมูลเนื้อหาของธรรมะ นะอย่างน้อยๆแล้วก็เรื่องของการมีชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติก็ศีลห้านั่นเอง นะศีลนี่ท่านฟังแปลว่าความเป็นปกติ นะความเป็นปกติในที่นี้ก็คือชีวิตมนุษย์คนทั่วๆไปเนี่ย เขามีการใช้ชีวิตปกติกันอยู่อย่างไร แต่คนปกติเนี่ยไม่ได้ฆ่ากันนะ แล้วก็ไม่ได้ขโมยของกัน ในประเทศทุกประเทศเขาก็มีกฎหมายว่าห้ามฆ่า ห้ามขโมยของกัน นะห้ามโกหกด้วย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องศีลเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เป็นปกติมากๆนะเป็นสิ่งที่ว่า ไม่สามารถที่จะมีใครค้านได้เลย นะไปพูดในหมู่ที่ไหนเรื่องของศีลเรื่องของเมตตานะเขาก็จะคัดง้างตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับกันทั่วไป แน่นอนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของคำสอนของพุทธะด้วย แต่คำว่าศีลเนี่ยหมายถึงความเป็นปกติ นะคือถ้าเราทำอย่างเป็นปกติอยู่แล้ว นะอย่างคนที่ทำงานในเมือง ทำงานนั่งโต๊ะพวกนี้ การฆ่าสัตว์นะก็อาจจะไม่ได้ทำอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเขาอันนี้ก็รักษาอยู่ได้ แต่สำหรับคนที่บางทีก็โกหกอยู่เป็นปกติอ้าววันไหนสักวันหนึ่งคุณฝืนคุณทำดู นะในการที่จะไม่โกหก นะทำให้เป็นปกติในวันนี้ อันนี้แสดงว่าคุณตั้งใจละ ตั้งใจในการที่จะรักษาความเป็นปกติตรงนี้ นะหรือวันนี้ถ้าคนที่ทำงานเป็นปกติจะต้อง มีการจับกบจับเขียดฆ่าสัตว์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ทำอาชีพการเกษตรบางอย่างมันก็ต้อง มีการปลงชีวิตสัตว์นะให้ตกล่วงลงไป เอาวันนี้สักวันหนึ่ง นะตั้งใจในการที่จะมีความปกติอยู่แบบที่ไม่ฆ่าอะไร นะตรงนี้ก็คือคุณก็นั่งศีลตรงนี้ขึ้นมาได้ นะศีลข้อที่2นี่แหละจึงเป็นคุณสมบัติที่จะบ่งบอกถึงความที่เราเป็นผู้อยู่ใกล้พระรัตนตรัย เพราะคนที่รักษาศีลได้แสดงว่าในใจเขาต้องมีความมั่นใจ เอาขอแค่สักวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง แต่ถ้าเรามีศีล5ข้อนี่แหละนะ ศีล5ข้อนี่แหละสักวันหนึ่งและคืนหนึ่ง อย่างเช่นข้อที่ไม่ฆ่าสัตว์เป็นปกติเนี่ย เราก็ชื่อว่าอยู่ใกล้พระอรหันต์อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าวันหนึ่งคืนหนึ่ง เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นมีปกติในการไม่ฆ่าสัตว์ แต่พระสงฆ์เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายก็มีปกติในการไม่พูดเท็จ เราตั้งใจในการที่จะพูดคำสัตย์จริงสักวันหนึ่งวันนี้ นะวันหนึ่งคืนหนึ่งวันนี้เราทำแต่ก็ชื่อว่าอยู่ใกล้ พระสงฆ์อยู่ใกล้พระอรหันต์ในวันหนึ่งคืนหนึ่งในวันนั้น แต่วันนั้นศีลเนี่ยเราทำปุ๊บเราได้ทันทีเราทำปุ๊บเราอยู่ใกล้ทันที นะขอให้ทำ นะข้อไหนทำได้ดีแล้วนะรักษาข้อนั้นไว้ให้ดี อันไหนยังทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ท้อถอยนะเราก็ค่อยตั้งจิตทำเอา ข้อไหนทำได้ตั้งไว้ตรงนั้นก่อนนะข้อไหนยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆทำการศึกษาฝึกฝนในการที่จะขยับขยายให้มันดีขึ้นมา นี่คือข้อที่2เรื่องของศีล ข้อที่3ท่านผู้ฟังคุณสมบัติของความเป็นอุบาสกอุบาสิกา พระเจ้าได้พูดถึงเรื่องของการไม่ถือมงคลตื่นข่าว นะแต่ว่าเชื่อเรื่องกรรม นะไม่เชื่อเรื่องมงคล นะคำว่ามงคลตื่นข่าวเนี่ยหมายถึงการที่แบบเขาว่าอะไรกันมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคุณเอาไอ้ก้อนนี้ไปสิ ก้อนนี้ไปแล้วคุณจะขายดีก็ตื่นไปตามเขา เดี๋ยวช่วงนี้เขาเล่นราหูกันก็ตามเข้าไปช่วงนี้เขาเล่นจตุคามกันก็ตามเข้าไป นะนี่เป็นลักษณะมงคลตื่นข่าว นะไม่ได้เชื่อเรื่องกรรม นะถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ายังอยู่ไกลพระรัตนตรัยอยู่ แต่ถ้าบอกเราเชื่อเรื่องของกรรม นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กรรมเนี่ยหมายถึงการกระทำทางฝั่งกรรมเนี่ยหมายถึงเจตนา แต่คือถ้าเขาจะเอาแผ่นอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้คุณแต่บอกคุณติดแผ่นเนี้ยแล้วคุณจะค้าขายดี เอาลองติดแผ่นนี้ดูแล้วก็ขี้เกียจ นะแล้วก็ไม่ดูแลลูกค้าอย่างดีแล้วก็เอาของเน่าๆมาขายแล้วก็โกงด้วยมันจะดีไหมท่านฟังว่า อันนี้เขาเรียกว่าลักษณะมงคลตื่นข่าว แต่ถ้าเราเชื่อเรื่องของกรรม นะเชื่อการกระทำที่ถูกต้องเชื่อเรื่องความเป็นเหตุเป็นผล นะว่าอ้าว คุณจะร่ำรวยขึ้นมาได้ก็ต้องมีความขยันขันแข็ง คนที่มีความขยันขันแข็งตื่นเช้าลุกขึ้นทำงานอย่างดี ทั้งตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็น นะจัดแจงการงานอย่างดีไม่เกียจคร้าน คนนี้จะร่ำรวยขึ้นมาได้น้อยคุณจะมีแผ่นนั้น หรือคุณจะไม่มีก็ตาม อย่างนี้ฟังเขาได้ นะเพราะว่าเขาเชื่อเรื่องกรรม นะเป็นผู้ที่ไม่ตามมงคลตื่นข่าวแต่ว่ารู้จักการกระทำอย่างดี ซึ่งเหตุปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยพระเจ้าแสดงเอาไว้ท่านฟัง อย่างคนจะมีชื่อเสียงคนจะมีผิวพรรณงามคนจะมีโภคทรัพย์ร่ำรวย คนจะมียศถาบรรดาศักดิ์นะพวกนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกเหตุเอาไว้หมดแล้ว นะเอาเช่นอะไรบ้างต้องการให้เพื่อนรัก ต้องการมีคนที่รักใคร่เรา แล้วก็ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา นะอยู่เรือนว่าง อันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่ช่วยได้ แต่ต้องการมีโภคทรัพย์เราก็รักษาศีลให้ดีทำงานอย่างขันแข็ง ต้องการมียศถาบรรดาศักดิ์เราก็ให้อนุโมทนาคนอื่นยินดีในยศตำแหน่งที่คนอื่นเขาได้ เนี่ยพวกนี้จะเป็นตัวช่วยได้ นะก็เรียกเป็นเหตุที่ถูกต้อง แต่ลักษณะที่เรียกว่าเป็นขอของดีอย่างเงี้ยข้าพเจ้าก็เคยนะท่านฟังจะขึ้นแท็กซี่ไปเงี้ย บางทีแท็กซี่ก็ถามเลยอาจารย์อาจารย์มีของดีให้ไหมของดีให้ไหม แต่ของดีพวกนี้ก็คือหมายถึงวัตถุมงคลนั่นแหละ ซึ่งพระเจ้าพูดไว้ในที่นี้บอกแล้วว่าอย่าไปถือมงคลตื่นข่าว แต่ให้เป็นผู้ที่เชื่อเรื่องกรรม แต่ถ้าเชื่อเรื่องการกระทำเชื่อเรื่องกรรมไม่ใช่ว่าความสุขความทุกข์เป็นสิ่งที่ผู้อื่นบันดาลแต่ความสุขความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย แต่ถ้าเหตุปัจจัยมันมีดีทำไว้แต่ความสุขความทุกข์มันก็จะเกิดขึ้นได้ดับไปได้มันก็ธรรมดาตรงนี้ แต่การเชื่อเรื่องกรรมตรงนี้ถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องแต่กรรมไม่ใช่เรื่องใหญ่ทุกฝั่งกรรมเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กแต่เป็นสิ่งที่เกิดได้เป็นสิ่งที่ดับได้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ นั่นนี่คือข้อที่3นะเป็นผู้ที่เชื่อเรื่องกรรมในคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา ข้อที่4พระเจ้าได้ตรัสถึงเรื่องของการที่ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่ง บางคนอาจจะเข้าใจไปว่าโอ้งั้นจะให้ทำบุญเฉพาะแต่กับพระสงฆ์แต่กับพระพุทธเจ้าเหรอ แต่ทำความเข้าใจตรงนี้ทางฝั่งคำว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคำสอนของพุทธะ นะพุทธะสอนอะไร แต่ตรงนี้คือพระพุทธศาสนา เขาก็เรียกว่าคำสอน จริงๆในพระไตรปิฎกเนี่ยถ้าเราไปเสิร์ชหาดูนะ คำว่าศาสนานี่ไม่มีเลยมีแต่ว่าคำสอนของพุทธะมีแต่คำว่าธรรมวินัยตรงนี้เท่านั้นเอง แล้วคำว่าบุญ ก็มีหลายอย่าง นะบุญที่เกิดจากการให้ทานก็มีบุญที่เกิดจากการรักษาศีลก็มีบุญที่เกิดจากการนั่งสมาธิภาวนาก็มี บุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุขทางฝั่ง นะอะไรที่เป็นบุญที่พุทธะสอนให้ทำทำเลย นะการให้ทานสอนไหมสอน นะสอนให้ทานกับใครบ้างนะให้ได้ทุกคนเลยคุณจะสงเคราะห์ชาติสงเคราะห์คนที่ล่วงลับไปแล้วสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์ในมูลนิธิอะไรก็ทำได้ทั้งสิ้นนะเพราะนั่นคือการให้ทาน นั่นเป็นสิ่งดีนี้เป็นคำสอนของพุทธะนะท่านฟัง นะไม่ได้จำกัดเฉพาะอยู่ว่าต้องให้กับวัดหรือต้องให้กับพระแต่คุณให้กับใครก็ได้บุญทั้งนั้นล่ะ เพราะว่าอยู่ที่ใจของเรานะมีศรัทธาก่อนระหว่างและหลังแต่ว่าบุญที่ให้นั้นอาจจะเท่ากันไม่เท่ากันก็อยู่ที่เนื้อนาบุญนะอยู่ว่าผู้รับนี้มีคุณสมบัติอย่างไร แต่นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ให้ทานแต่พุทธะยังสอนถึงเรื่องของการรักษาศีลก็ได้บุญด้วย แต่นอกจากนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการรักษาศีลแต่ก็ยังสอนเรื่องของการนั่งสมาธิภาวนาด้วย นะได้บุญเห็นชัดเจนทันตาเดี๋ยวนั้น นะบุญเป็นชื่อของความสุขอันนี้คือพุทธะสอนเอาไว้ แต่เพราะนั้นคำว่าไม่แสวงบุญนอกคำสอนของพุทธะเนี่ยมันลึกไปกว่านั้น ลึกไปกว่าที่เราเข้าใจกันอันนี้คือข้อที่4ในคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา แล้วในเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะไปแบ่งเป็นศาสนาใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าอะไรเพราะเรื่องทานก็ให้ได้กับทุกคนในเรื่องของศีลคุณไปพูดในคำสอนที่ไหนเขาก็ไม่คัดค้านเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามฮินดูแล้วเขาก็นิยมการที่ไม่ฆ่าไม่โกหก นะไม่ประพฤติผิดในกามนะจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการรักษาศีลตรงนี้ก็เป็นทางมาแห่งบุญในคำสอนของพุทธานั่นเอง ข้อที่5ท่านฟังคือให้ทำบุญในพระพุทธศาสนา คือเมื่อสักครู่ที่ข้าพเจ้าพูดเนี่ยก็คือให้ทำบุญในคำสอนของพุทธะ ในที่ที่พุทธะไม่ได้สอนเช่นว่าคุณจะไปขุดดินตรงนี้แต่แล้วมาไว้บนหัวแล้วกระโดดขึ้นกระโดดลง3ครั้งแล้วจะเป็นทางมาแห่งบุญอันนี้พุทธะไม่ได้สอนนะอย่าไปทำตรงนั้นนั่นคือข้อที่4นะอันนั้นคือไม่แสวงหาบุญนอกคำสอนของพุทธะ นะหรือแม้แต่ว่าเช่นการที่เราเอาอาหารไปตั้งไว้หน้าหลุมศพอย่างเงี้ย นะก็เรียกว่าการบูชายัญ นะซึ่งการบูชายัญพระเจ้าก็บอกว่ามีอานิสงส์อยู่นะมีอานิสงส์แต่ว่าผลบุญที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะน้อยนะมันจะไม่เหมือนกับการให้ทาน ถ้าเราให้ทานอันนี้ก็เรียกว่าทำบุญในคำสอนของพุทธะ ถ้าเรารักษาศีลอันนี้ก็เรียกว่าทำบุญในคำสอนของพุทธะถ้าเราเจริญสมาธิภาวนาก็เรียกว่าสร้างบุญในคำสอนของพุทธะอันนี้มีดีอยู่ทำได้ทำเลยแต่อะไรที่นอกเหนือจากนี้แล้วคุณจะไปทำ นะเช่นตัวอย่างที่ว่าที่ข้าพเจ้าบอกว่าขุดดิน หรือบางทีคุณไปแช่น้ำนะวันละ3รอบนะขึ้นมาคุณจะได้บุญอันนี้พุทธเจ้าไม่ได้สอน หรือว่าถ้ามีคนบอกว่าเอาคุณกราบไปทางทิศเหนือใต้ออกตกครั้งละ3ครั้งนะจะได้บุญอันนี้พระเจ้าไม่ได้สอน แต่เพราะนั้นเราทำความเข้าใจให้ดีในเรื่องของสิ่งใดที่ไม่ควรทำแล้วก็อย่าทำ ที่พระเจ้าไม่ได้สอน สิ่งใดที่ควรทำที่พุทธะสอนก็ให้ทำตรงนี้ นะมันจะมีความชัดเจนอยู่5ข้อนี้ท่านผู้ฟังคือคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งหมายถึงผู้ที่อยู่ใกล้พระรัตนตรัย นะบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างนี้นะซ้ำอีกครั้งหนึ่งท่านฟัง อันดับแรกคือมีศรัทธา2คือมีศีล 3เป็นผู้ที่ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าวแต่ว่าเชื่อเรื่องของกรรม4นั้นเป็นผู้ที่ไม่แสวงหาเขตบุญนอกคำสอนของพุทธะ5เป็นผู้ที่แสวงหาบุญ ทำบุญในคำสอนของพุทธะ ซึ่งเรื่องของบุญเรื่องคำสอนของพุทธะนี้เราทำความเข้าใจแล้ว ว่าบุญนี้มีแยก3อย่าง นะการให้ก็เป็นบุญการรักษาศีลก็เป็นบุญการเจริญภาวนาก็เป็นบุญ นะคำสอนของพุทธะตรงนี้ไม่ได้แบ่งแยกว่าต้องเป็นศาสนานั้นหรือศาสนานี้ แต่ว่าถ้าบัวเราให้ในบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะแผ่เมตตาไปให้ใครสักคนใดคนหนึ่ง ที่ว่าเขาจะนับถือคำสอนของพุทธะหรือไม่ก็ตาม นั่นก็เป็นทางมาแห่งบุญด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น5ข้อนี้ท่านฟังเป็นคุณสมบัติแล้วเรามาตรวจสอบตัวของเราดู นะว่าไอ้ที่คุณฟังคำสอนของพุทธะเนี่ย คุณใกล้ ขนาดไหน นะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ คำสอนของพุทธะขนาดไหนนะเราได้เอามาทำเราได้เอามาปฏิบัติหรือไม่ นะที่อยู่ในทะเบียนบ้านว่าคุณเป็นคนพุทธนะมีหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคุณสมบัติตรงนี้ท่านฟังแม้เราดูคนอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้เขียนในทะเบียนบ้านว่าเขาเป็นคนพุทธเช่นว่าคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธอย่างเงี้ยแต่เขามีศีลมีเยอะแยะ แต่คนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธอย่างเงี้ยแต่เขาเชื่อเรื่องกรรมแต่เขาเชื่อเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลเขาไม่ได้งมงายในเรื่องวัตถุมงคลอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เขาใกล้ความเป็นพุทธะมากกว่าเราอีกนะ แล้วเขาก็ยังรักษาศีลมีการเจริญเมตตาแต่เมตตานี่ก็เป็นการภาวนาอย่างหนึ่งนะแต่เขายังทำสิ่งที่เป็นคำสอนของพุทธะมากกว่าคนพุทธบางคนด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาใคร่ครวญ วิเคราะห์ มาแจกแจงทำความเข้าใจในตัวเราเองดู นะว่าเรามีความใกล้สัมมาสัมพุทธะขนาดไหนแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำไม่ยากท่านฟัง สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยแต่ขอให้ตั้งใจเท่านั้นเอง ขอให้มีความมั่นใจเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างมันเกิดจากความมั่นใจทุกอย่างเกิดจากศรัทธาที่เรามีศรัทธาในคำสอนมีศรัทธาในผู้ที่ตรัสรู้มีศรัทธาในการทำการปฏิบัติของเรา แต่เพราะว่าถ้าเราทำเราเอามาปฏิบัติแล้วจะทำให้เกิดผลเรื่องของศีลเป็นต้นเรื่องของการที่จะได้บุญจากการทำบุญในรูปแบบต่างๆนั่นเอง อันนี้คือเรื่องของคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาท่านฟัง วันนี้ให้ฟังกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ๆตัวมากๆเลย แต่ท่านผู้ฟังยังมีคำถามข้อเสนอแนะใดๆแล้วก็ติดต่อกับทางรายการมาได้ ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุโนก็ขอลาไปก่อน เจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์